สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเก็บพริกกันค่ะมื้อนี้ นี่ค่ะพริก พริกขี้หนูค่ะเพื่อนๆพริกขี้หนู อ่าแล้วก็พริกจินดาค่ะเพื่อนๆ อ่าพอดีญาติมาก็เลยจะเก็บพริก เก็บพริกฝากเพื่อนๆค่ะฝากไอ้พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยพริก เก็บใส่ถุงค่ะ ถุงเอา วางไว้นี่ก่อนค่ะ พริกช่วงนี้เริ่มทิ้งช่วงแล้วค่ะเพื่อนๆเริ่มทิ้งช่วงเริ่มเริ่มบ่ออกดอกค่ะ สงสัยมัน หน้าแล้งค่ะเพื่อนๆหน้าแล้ง ออกดอกบ่ค่อยดีปานใดค่ะ แต่ก็ยังมีอยู่ค่ะนี่ ลูกงามอยู่ค่ะ ลูกงามอยู่ นี่ค่ะ ลูกสวยค่ะลูกสวย นู่นล่ะค่ะข้างล่างก็เยอะค่ะข้างล่างเยอะด้วยกัน ข้างล่างเยอะค่ะ ออกหลายแล้วค่ะนี่ เก็บไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ อย่าไล่ตาเด้อพี่น้อง เก็บพริกกันค่ะเพื่อนๆ หลายเติบแล้วค่ะ เก็บไปเรื่อยๆค่ะเก็บไปเรื่อยๆแขวนไว้ก่อนค่ะเพื่อนๆแขวนไว้แขวนไว้นี่ เก็บอีกก้อนค่ะ นี่เอาขี้หนูค่ะบัดนี้ ขี้หนูกับต้นสูงค่ะเพื่อนๆต้นสูง พริกขี้หนูต้นสูงมากค่ะเพื่อนๆเราก็ ต้องหาเก้าอี้มาค่ะเพื่อนๆต้องหาเก้าอี้มา ต้องหาเก้าอี้มาเก็บค่ะเพื่อนๆ เอาซ้ำนี้นะคะ เดี๋ยวเก็บพริกก่อนค่ะ เดี๋ยวเก็บพริกก่อนนะคะ พาเพื่อนๆมาเก็บพริกกันวันนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ พริกสวยๆค่ะ